ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าปรากฏตัวนะคะที่งานรอบพรีเมียร์ The White Lotus มีคลิปของน้องลิซ่าปรากฏตัวชุดสวยมากในมือถือดอกบัวนะคะและก็คลิปนี้น้องลิซ่ากับนักแสดงซีรีส์ The White Lotus นั่นเองน่ารักมากๆทุกคนคือน้องลิซ่าของเราก็คือยืนอยู่ข้างคุณไม้ไว้นะคะและก็นักแสดงทุกคนสวยหล่อกันสุดๆเลยนะวันนี้เรียกได้ว่าลูกสาวก็คือถือดอกบัวสีเหลืองครีมด้วยเข้าทีมสุดๆเลยนะคะลูกสาวอยู่หน้า back ตรง backdrop นะก็เรียกได้ว่าความเป็นมืออาชีพนั้นคือที่สุดแต่ว่าอยู่กับพี่ๆนักแสดงนะคะก็ตะเล็กตะน้อยถ่ายรูปแบบครอบครัวที่ดูว่างามแต่งามปะล่ำปะเหลือเด้อเจ้าทุกคนคะเอสรู้สึกว่าน้องลิซ่าโคตรทุ่มเทเลยกับทุกๆชุดนะคะที่น้องลิซ่าออกนี่คือความน่ารักและก็แสนดีนะคะแล้วก็เป็นการลงทุนค่ะอย่างเงี้ยเลยนะมันต้องโดนตัดอะไรแบบนี้ค่ะค่าทรง custom ใหม่แน่ๆเลยเนาะโอ้ยอย่างไรก็ขออวยพรให้ทีมนักแสดงนะคะปังๆเลยนะนักแสดงทุกท่านได้กลิ่นรางวัลความดังความปังความ mass ใดๆนะจ๊ะจากคลิปที่ถ่ายภาพล่าสุดกันนี่นะคะลูกสาวก็คือเป็น main event สุดๆเลยอ่ะดูพี่ๆนักแสดงเขาเอ็นดูน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะกอดซ้ายกอดขวาเลยสวยมากชุดก็คือ detail เหมือนดอกบัวเลยอะตรงบริเวณเอวเนาะแม่แล้วก็เข้ากับ backdrop มากนี่ไงอยากเห็นน้องลิซ่าออกงานบ่อยๆก็เพราะแบบนี้แหละค่ะน้องลิซ่าลงทุนนะคะแล้วก็ชุดนี้ต้องโดน custom หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าน้องมุกคนสวยอันดามันของพี่จะใช้คำไหนดีล่ะคะทุกคนเจ้าหญิงไดอาน่าของแม่นะคะอย่างที่คุณไม้ไว้สัมภาษณ์เลยเนาะเรียกได้ว่าชุดของน้องลิซ่านะคะก็มี detail เก็บรายละเอียดความเป็นมุกใดๆนะคะแล้วก็มีการเล่น detail ชุดแล้วก็มีการเล่นสีนะคะสวยมากจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังก็ได้หรอเก่งมากค่ะไม่ใช่แค่สวยแต่ภาพรวมมันคือตรงคอนเซ็ปต์ด้วยนะคะเนี่ยของซีรีส์ช่วงบนเป็นสีขาวดูบริสุทธิ์ผุดผ่องช่วงล่างเล่นสีเข้ากับทีมงานให้น่าค้นหามองไกลๆเหมือนกับดอกบัวนะคะแต่ว่าเป็นดอกบัวกลับหัวเนี่ยเพื่อนๆเป็นกลีบดอกบัวประมาณนั้นนะคะแอดมองว่าแบบนี้ส่วนหน้า backdrop นั่นหรอถามว่าสื่อเยอะขนาดไหนนะคะโอ้ my god สื่อเยอะมากค่ะก็มุงน้องมุกไปเลยแฟลตรวมมากจริงๆนะคะแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพที่ทางนักข่าวเขาถ่ายมานั่นเองค่ะสวยมากจริงๆออร่านักแสดงสาวลิซ่าของเราก็คือพุ่งพรวดพรวดปาดมากๆเลยนะคะคือดีต่อใจสวยอ่ะเจ้าหญิงไดอาน่าสุดๆเลยเพื่อนๆเรียกได้ว่าสมฐานะนักแสดงหน้าใหม่ค่ะแต่ว่าออร่าความปังคือเลิศมากดีใจมากๆนะคะน้องลิซ่าการเดบิวต์การแสดงครั้งแรกกับ The White Lotus นักแสดงมือใหม่อยู่ท่ามกลางพี่ๆนักแสดงมากขอให้ถูกค้นพบในด้านการแสดงเยอะๆนะซึ่งรอบสามก่อนหน้านี้ค่ะน้องบอกว่าอยากจะแสดงเยอะมากยิ่งขึ้นนะนะเป็นที่รักของพี่ๆนักแสดงซีรีส์ The White Lotus จริงๆเนาะก็คือน่าจะประมาณว่าน้องมุกมายืนกึ่งกลางอย่างเงี้ยหรือเปล่า ดิฉันก็เมาส์มอยหอยสังไปเด้อแม่ครอบครัว The White Lotus คือการแสดงของแต่ละคนนี่ก็ระดับฮอลลีวูดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอได้น้องลิซ่าเข้าไปทำให้อยากจะดูซีรีส์เป็นอีกหนึ่งร้อยเท่าเลยเพื่อนๆว่าไหมเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะหมายถึงว่าหวีน้องลิซ่านั่นเองเพื่อนๆนะคะสามารถไปหวีเต้าลิกันที่หน้าไทม์ไลน์กันได้เยอะๆเลยนะจะได้เห็นรูปภาพอีกมากมายหลากหลายของน้องลิซ่าค่ะคือโซจึงมากๆค่ะ detail ชุดก็คือทั้งคล้ายดอกบัวขาวเหมาะกับชื่อของ The White Lotus และก็ปากไข่มุกเพราะว่ารับบทเป็นน้องมุกตรงคอนเซปต์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง LALISA เท่านั้นจ้ ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะนี่คือการเปิดตัวรอบพรีเมียร์ของซีรีส์ The White Lotus นะคะพวกเราภาคภูมิใจในตัวของน้องลิซ่ามากๆนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางของอาชีพของน้องลิซ่านะคะล่าสุดวันนี้พวกเราได้ยืนมองน้องลิซ่าถ่ายรูปร่วมกับเฟรมเหล่าดาราศิลปินมากมายนะคะนักแสดงชื่อดังทั้งนั้นเลยแล้วก็ในซีรีส์ที่ได้รับรางวัลเอมมี่อวอร์ดปีนี้ก็ขอให้ปังๆเข้าชิงกันหนักๆเลยนะคะอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเด้อระหว่างนี้ก็จะเก็บโมเมนต์มาเรื่อยๆนะคะแม่ๆนะอาจจะช้าหน่อยค่ะใครอยากทันใจต้องไปที่หน้าไทม์ไลน์เข้าแท็ก LISA X The White Lotus มาหวีดน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ
Left. Lisa faces this way. Lisa, to your left. Everyone straight up, nice smile. Here we go. Everybody scream! Squeeze in, everybody squeeze in nice and tight. Everyone straight up, nice smile. Here we go. Everybody scream! Squeeze in, everybody squeeze in nice and tight. Come down the other side, come down the other side. All right, come on, let's go.
Sorry, I didn't mean to bump you.
The dog at the center,
Up here in the center, ready? Here we go. One, two, three.
Come back with your camera. Everyone straight up, nice smiles.
Here we go.
Everybody scream! We just get gas only? Squeeze in, everybody squeeze in nice and tight. To the left. Lisa faces this way.
Lisa, over the shoulder, Lisa.
Lisa, to your left.